เป็นเด็กเลี้ยงควาย <laughs> ดูดูควายเยอะเลยค่ะ โอ้โห ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ ตรงนี้ไม่ใช่ท้องทุ่งนานะคะ วันนี้ว่าจะมาตกปลาสักหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันจะว่าจะได้หรือเปล่า ตกปลาอยู่ตามธรรมชาติค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะแอบหาผักพื้นบ้านด้วยจ้ะ นี่ โอ้ย สุดยอด วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ แดดๆร่มๆจ้ะ ก็มีฝนตกเป็นบางช่วงนะคะ สะเดาต้นนี้ยอดสวยค่ะ มาช่วงนั้นเขากำลังจะเริ่มมีดอกนะคะ นี่ เดี๋ยวจะแอบเก็บไปสักหน่อยค่ะ ธรรมชาตินะคะ ของธรรมชาติ ก็มีคนเข้าหว่านแหอยู่แต่ตรงนี้ ไม่เป็นไร นี่จ้ะ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นพุ่ม แต่สูงๆหน่อยจะเป็นพุ่ม อันนี้สะเดาขาวจะจะไม่ค่อยขมนะคะ ยอดก็อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ อ่า คนเข้าหว่านแห ดินกระเดวกระเดวนี่จ้ะ เออกระโดด <laughs> ไซส์กำลังงามเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นสะเดาแดงนะคะ สะเดาแดง นี่จ้ะ สะเดาแดงก็จะใบก็จะแดงหน่อยเนาะ ก็จะขมกว่าสะเดา สะเดาขาว ถ้าคนชอบขมๆ นี่จ้ะวิมลกินได้หมดแหละ สะเดาจ้ะสะเดา สะเดา อากาศครึ้มๆ นี่จ้ะ สะเดาแดง มะเดื่อจ้ะ มะเดื่อมะเดื่อ เนี่ยโอ้โหลูกดกมาก มะเดื่อมะเดื่อ Feige Thailändisch Feige อืม จิ้มกระแจวนะจ๊ะ มะเดื่อนู่นจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆนู่นจ้ะ โอ้โห ตาเชรีฟ Feige โอ้เกกันสน เกกันสนนะโมเมนต์ มะเดื่อมะเดื่อ ตรงไหนเนาะ จะให้แสงสว่าง นี่ค่ะเพื่อน มะเดื่อบ้านเราจ้ะ Feigen Feigen ต้นมะเดื่อจ้า จิ้มแจ่วเด้ จิ้มแจ่ว This is Reef Thailand Feigen. Wow, so so schön. อ่อนๆก็มีจ้ะ นี่ เป็นพุ่มเลยอ่ะ สวยมาก นี่ มะเดื่อจ้าทุกคน คลิปนี้ถ่ายแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆชีวิตบ้านๆ So, da Thai Feige kann schon essen, aber hat Fliege. Meiste hat Fliege drin. Nicht gleich äh, Fliege sweet. Hm, schmeckt gar nicht schlecht. Ja. Oh. So ist Thai Feige. Nicht gleich Schwede, ne? Schwede hat nur ein oder zwei. <laughs> จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นยอดบวบใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมดไฟ นี่จ้ะ อย่าเก็บอะแต่ไม่แน่ใจ แต่กลิ่นก็ใช่อยู่นะคะ แต่ไม่เห็นลูกเราก็ไม่แน่ใจเนาะไม่กล้าเก็บจ้ะ นี่ ถ้าเป็นยอดบวบเก็บเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกระแซบเลยจ้ะ น่าจะใช่เลยนะ แต่อย่างว่าเนาะ ถ้าเราไม่รู้จักร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเราอย่าเก็บนะ อันตรายจ้ะ ดูสิอู้ยอดงามๆนั่นเลย นี่จ้าเพื่อนๆพี่น้องๆหาอยู่หากินตามภาษาบ้านเราจ้ะ นี่ มวนเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆนี่จ้ะ ทางเมืองนอกก็ ขุดหิมะอยู่ทางนี้ก็ <laughs> หาปูหาปลาจ้ะเออสนุกจ้ะบ้านเรา ลุ้นๆจ้ะว่าจะได้ไหม ธรรมดาตรงนี้เยอะอยู่นะอยู่เอ่อเยอะอยู่นะคะตรงนี้
คืนก็น้ำมันมาเยอะ
เออฝนตกบ่อยค่ะ
ลอยน้ำมา
อ่าลอยน้ำสูงอยู่ ฝนตกบ่อยปลาก็อาจจะหนีไปบ้างแล้วล่ะแต่ว่า
บ้างอยู่มาอยู่บ้าง
เออเรื่อยๆดูสิมีบ่
รุ่นสู่รุ่น
รุ่นสุรินบ่ติดเนาะ ไม่ติดเลย ผักแว่นก็มีจ้ะติดแต่ขี้วัว <laughs>
Dieses Bild.
เออ
กินได้ aber Bauchweh ein bisschen.
เออ เห็นไหมฝรั่งรู้มากค่ะเห็ดนี่กินได้นะคะ <laughs> ฝรั่งบอกนะ Weemon Bansuonไม่ได้บอกจ้ะ เห็ดอะไรเนาะ มันก็เห็ดกระด้างจ้ะนี่ จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะพ่อแม่น้องจ๋านี่เห็นบ่ ยอดกระเฉดจ้ะ งามๆค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อย นี่กระเฉดเลยแตกยอดงามจังนี่ นี่จ้ะ เอาไปกินกับ หอยนางรมเนาะ หวานๆจ้ะนี่ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเพิ่มอีกจ้ะ เดี๋ยวขอเดินถ่ายรอบๆก่อน นี่จ้ะ โอ้ยมวนหลายจ้ามีความสุข มีความสุขจริงๆ อยู่บ้านเรานี่จ้ะนี่ อยากกินเมื่อไหร่ก็ออกมาเก็บสดๆจ้ะ อืม มันซอน ยอดกระถินอวบหลายจ้ะ นี่ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินจ้า นี่จ้ะแบบนี้แหละค่ะ Weemon Bansuon ชอบ นี่ ชอบมาก สำหรับ Weemon Bansuon อันนี้เป็นสวรรค์บ้านนาจ้ะสวรรค์บ้านทุ่งบ้านนาแล้วแต่เนาะบ้านนอกเนาะจ้ะ เก็บเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกไปต้มจืด นี่ โอเคจ้ะ เก็บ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  โอ้ย มีความสุขมาก มีไหนอีกนะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ นี่จ้ะ เก็บยอดตำลึงจ้ะเก็บยอดตำลึง ตกปลาเล่นๆกันจ้ะได้ก็ดีไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> เนาะไม่ได้ก็คือไม่ได้จ้ะ คลิปนี้ Weemon Bansuon ขอถ่ายแบบรวมๆไปนะจ๊ะ นี่ เจอธงเทงจ้ะธงเทงก็มี ตรงนี้ธงเทงก็มีแต่ยังไม่สุกเลยค่ะ นี่ ได้กำ ใหญ่พอสมควรจ้ะ แต่ยังมีอีกหลายยอดเดี๋ยวเก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บ นี่ธงเทง อุ้ยของกินค่ะในป่านี่มีทุกอย่างเนาะเกือบทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ ยอดตำลึงงามมีได้ทั้งตำลึงตัวผู้ตำลึงตัวเมียนะคะกินได้ทั้งสองอย่าง นี่ตำลึงตัวเมียก็ใบใหญ่ค่ะ นี่จ้ะใบใหญ่แบบนี้ ส่วนตัวผู้ก็คือใบแฉกๆนะคะนี่ แฉกๆเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะนี่ตัวผู้ นี่จ้ะอาจจะได้ยินเสียงรถนะคะแต่ก็ไม่ได้ติดถนนนี่จ้ะ มาจ้ะคราวนี้ก็มาเก็บผักกระถิน นี่ วิถีชีวิตบ้านๆจ้ะก็เดี๋ยวจะพยายาม ลงคลากันไปนะคะเนาะยาวบ้างคลิปยาวบ้างคลิปสั้นบ้างจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห นี่ ไม่ง่ายๆเลยนะเนี่ย เสียงนกสารพัดนกต้องหักกิ่งก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าไม่หักวิมลเก็บไม่ได้ค่ะสูง นี่จ้ะ วันนี้ ทั้งฝนเอ้ยทั้งแดดเอ้ยจ้ะ ถือว่าโอเคเลยอากาศแบบนี้ตกปลาก็โอเคอยู่ ไม่ค่อยร้อนแต่พูดถึงก็เมฆดีที่สุดเนาะเมฆฝนไปปรอย ตกปลาดี ปลากินดี ถ้าถึงเวลานี้ <laughs> สามีคงจะยังไม่ได้สักตัวค่ะ นี่จ้ะ นี่ เข้าป่าหาของป่า <laughs> สเต็ปตามเคยจ้ะลงทะเลหาของทะเล เข้าห้างถือกระเป๋าตังค์จ้ะ <laughs> แมนบอ เว้าแมนบอค่อยเว้าแมนบอ โอ้ย เงินร้อยล้านก็ซื้อความสุขแบบนี้บ่ได้เด้อเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะ เนาะแล้วแต่คนชอบจ้ะใครชอบแบบไหนก็จัดไป Weemon Bansuon ชอบแบบนี้จัดแบบนี้ค่ะ อืม พอเห็นผักเห็นอะไรเนี่ยออนซอนลืมดูกล้องทุกทีค่ะ อย่าว่ากันเด้อ นุ่นผักแว่นก็มี แต่น้ำขึ้นจ้ะ ผักแว่นผักแว่นจ้ะ นี่ มีอะไรบ้างเนี่ยต้องซื้อเนี่ย <laughs> ข้าวข้าวต้องซื้อเนาะ ข้าวเนื้อต้องซื้อจ้ะ เออ อืมพอต้มจืดเลยจ้านี่ถ้าจะไปทำ Weemon เรียกต้มจืดนะบางคนเขาก็เรียกแกงจืดแต่ Weemon เรียกต้มจืดจ้ะ เพราะว่าไม่มีเครื่องแกงก็แล้วแต่ภูมิภาคเอ่อภูมิภาคเนาะ เรียกกันแบบไหนถนัดแบบไหนก็ตามสบายจ้ะ Weemon เรียกต้มจืดจ้ะ นี่ แป๊บเด้อ โอ้ยกล้องนี่ก็ได้บางครั้งก็ปิดยากยาก นี่จ้ะ สุกไหนจะสุกเท่าที่จะได้กิน ผักพื้นบ้านเราจ้ะ ยอดกระถินอ่อนๆจ้ะ ฝั่งนู้นมีฝักเยอะเลยแต่ว่าเอ่อ อีกฝากหนึ่งถ่ายไม่เห็นจ้ะ นี่ต้นกกค่ะ ต้นกกที่เอาไปทอเสือ บ้านนา มีแต่ป่าแต่เขาโอ้โหสุดยอดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็ได้กำหนึ่งค่ะ นี่ เก็บผักหลากหลายชนิดจ้ะเมียฝรั่งบ้านบ้าน บ้านบ้านๆ สายลุยจ้ะ มานะคะทุกคนเข้าป่าหาของป่ากันจ้าสนุกจ้ะพี่น้องเห็ดอะไรจ้า มีใคร มีใครรู้บ้างไหม นี่จ้ะ จะคล้ายๆเห็ดขอนค่ะแต่สีเขาสีส้มอ่ะ แล้วดอกเขาขึ้นติดกันจ้ะ นี่ ไม่เป็นดอกๆเหมือนกันเห็ดขอนน่ะนี่จ้ะ นู่นยาวเหยียดไปเลยเยอะค่ะแถวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสีนึงจ้ะ อุ้ยถงเทงป่าก็มีจ้ะนี่ มีสุกด้วย เก็บกินบ้างแล้วค่ะนี่ นี่จ้ะเห็นไหมคะทั้งนั้นเลยข้างในนู่นก็มีแต่ว่าขี้เกียจมุดจ้ะ ส่วนนั้นนี่ก็คือสีขาว นี่ ถ้าสีขาวเนี่ยดูจะคล้ายๆเอ่อ เห็ดขอนอยู่ จ้ะ เก็บธงเทง <laughs> เก็บธงเทงมาลงตรงเทง ธงเทงป่า ดูสิอันตกยังสวยไหมอันตกฝ่อค่ะ อันตกไม่ได้กินนอนกินไปแล้วล่ะ